นายสุวัสดิ์สิทธิล่อปลัดกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในงานประกาศกิิคุณนักกีฬาดีเด่นเนื่องในวันกีฬาแห่งชาติประจำปี2556ที่อินดอร์สเตดยมหัวหมาก โดยรางวัลสำคัญที่ได้ครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวชัดชัยบุตรด,ดีนักมวยสากลส่องเล่นทีมชาติไทยเหรียญทองซีเกมครั้งที่27ได้รับรางวัลน,นักกีฬาสมัครเล่นดีเด่นชายส่วนนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นเป็นของน้องเมย์รัชนกอินทนนท์นักแบดมินตันมือสามของโลกและแชมป์โลกหญิงคนล่าสุดได้รางวัลเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นได้แก่ธีรศักดิ์ศรีพัฒน์นักกีฬายกน้ำหนักขณะที่นักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นตกเป็นของน้องครีมบุษนานอุง้ง ขณะที่สมาคมวอลเลย์บ,บอลคว้าไปถึง3รางวัลโดยทีมวอลเลย์บ,บอลหญิงได้รางวัลกีฬาทีมดีเด่นโดยคุณออสกิติพงศ์รัศตากเกรียงไกรได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมและนายสมพรใช้บางยางคว้ารางวัลในฐานะผู้บริหารดีเด่นนอกจากนี้ยังมีพิธีมอบเงินรางวัลจากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติให้กับนักกีฬาที่เข้าร่วมการขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่27ที่เมียนมาซึ่งนักกีฬาไทยคว้ามาได้107รเหรียญทอง 94เหรียญเงินและ81เหรียญทองแดงรวมเป็นเงิน170ล้าน4 0, 1 0 0 0 0 0บาท